สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการทำ poll แบบสอบถามในโปรแกรม Canva เวอร์ชันปี 2025 นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับเข้าโปรแกรม Canva นะครับ ต่อมานะครับให้มาที่องค์ประกอบค้นหาคำว่า poll นะครับนี่ครับหรือแบบสอบถามนะครับ ทีนี้ครับมันจะเป็น poll กับ quiz ผสมกันนะครับนี่เราเลือกครับเช็คอารมณ์นี่นะครับ poll นะครับ ปึ๊บกดวาง เมื่อวางแล้วเราสามารถเปลี่ยนคำตอบได้นะครับ โดยมาที่คำว่าแก้ไขนะครับ ทีนี้ poll กับ quiz เช็คง่ายๆครับ เรามาคลิกที่จุด3จุดนะครับ ถ้า quiz มันจะมีตัวเลือกว่าจะให้ข้อไหนเป็นข้อถูกนะครับ ถ้า poll จะไม่มีนะครับ เพราะมันถามความรู้สึกนะครับ เช่นอาจจะเราถามนะครับ เราถามนะครับ อากาศวันนี้เป็นไงบ้างนะครับคำตอบแล้วก็บอกไปนะครับว่า หนาว ร้อนอันนี้ครับหนาวร้อน ร้อนมาก เฉยๆนะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเลือก poll เนี่ยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองกดนะครับ เช่นบอกว่าวันนี้ปึ๊บบอกวันนี้หนาวนะครับ นี่นะครับ ใช้งานแล้วหนึ่ง ทีนี้วิธีการดูนะครับ ก็มาคลิกตรงคำตอบนะครับ สามารถปรับแต่งสีเพิ่มสีสันสวยงามได้นี่ครับผมบอกว่าร้อนมากจิ้มไปนะครับ เฉยๆร้อนแล้วก็หนาวนี่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะแจ้งเห็นไหมครับ แจ้งชื่อด้วย เวลานั้นเราสามารถดาวน์โหลดเป็นไฟล์ CSV นำไปใช้ดูหรือวิเคราะห์ได้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำ poll ก็ไม่ยากนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ